ดิฉันนางสมหญิงบัวบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ไม่มีใครที่อยากเป็นหนี้ ไม่มีใครอยากกู้เงินเพื่อให้ตัวเองเป็นหนี้ แต่เนื่องจากว่าความล้มเหลวของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ทำให้การเป็นหนี้ ขยายขอบเขตไปทุกที่ทุกถนนหนทางนะคะท่านประธานดิฉันอยากพูดเรื่องหนี้นอกระบบนะคะท่านประธาน กรณีที่กู้เงินนอกระบบ สองหมื่น บาท ทำให้เป็นหนี้ถึง สองแสน สามแสน ดิฉันขอยกตัวอย่างนะคะ กรณีกู้ สองหมื่น บาท ในรอบแรกเขาจะมีสมุดให้เล่มเล็กๆแบบนี้ค่ะท่านประธาน เขาคิดค่าสมุดห้าร้อยบาท ค่านายหน้าผู้ติดต่ออีกห้าร้อยบาท แล้วเขาก็จะหัก ในการส่งงวดแรกวันแรก อีกถ้า สองหมื่น ก็วันละ หนึ่งพัน บาท ท่านประธานคะ คนที่จะไปกู้รู้แล้วว่าร้อยละยี่สิบ ต้องส่งวันละ หนึ่งพัน บาทแต่ทำไมต้องกู้ ที่ต้องกู้เพราะว่าหนึ่งไม่มีจะกินตกงานเกิดอุบัติเหตุ คนในครอบครัวเจ็บป่วย นะคะที่สำคัญลูกเนี่ยเรียนออนไลน์ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีค่าเน็ต จำเป็นต้องดิ้นรนเพื่อจะมาใช้ในความจำเป็นของครอบครัว ท่านประธานคะ การเป็นหนี้ไม่จบเพียงแค่นั้นหนี้มีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือตัวเองกู้ แบบที่สองคือหนี้จากการค้ำประกันเพื่อน นะคะ นี่เป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจบางคนเป็นหนี้เพราะค้ำประกัน เพราะว่าคนกู้หนีไป นะคะ แล้วอย่างจังหวัดอำนาจเจริญดิฉันเองเนี่ย เป็นรองประธานกรรมาธิการหนี้สินแห่งชาติคนที่หนึ่ง ได้รับปัญหาเรื่องความเดือดร้อนในเรื่องหนี้สินมาโดยตลอด แล้วก็ลงพื้นที่ไปหลายจังหวัดทุกภาคนะคะไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้อีสานลงไปหมดรับการร้องเรียนมาตลอด ปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อผู้กู้ไม่อยู่ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา ผู้กู้ไม่อยู่ครอบครัวเดือดร้อนผู้ค้ำประกันเดือดร้อน มีรายหนึ่งที่อำนาจเจริญนะคะอำเภอหัวตะพาน แม่เป็นแม่ชี น้องชายเป็นพระเป็นเจ้าวาดวัด คนที่ตามเงินรายวันเนี่ยตามไปบุกแม่ชีพระไม่ได้อยู่ดีเลยท่านท่านประธาน นี่เป็นเรื่องปัญหาความเดือดร้อนดิฉันเองต้องร้องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้การและทหารลงไปทำการจับกุมสามครั้ง เพื่อมาพูดคุยกันให้ตกลงประนีประนอมกัน จริงอยู่การที่ตกลงมันก็ได้แค่ไม่กี่วัน หนี้ก็ยังไม่สูญหายไปไหน เผลอแป๊บเดียวก็ไปอาละวาดทุบทำลายข้าวของอย่างที่เห็นในภาพอย่างที่ได้พูดกันนะคะท่านประธาน ดิฉันอยากเสนอว่าการที่รัฐบาลเนี่ย มีความจริงใจที่แก้ปัญหา ไม่ต้องพึ่งตำรวจเพราะตำรวจก็กู้เหมือนกันกับเราเนี่ย นี่จริงๆเป็นภาพเป็นเรื่องจริงภรรยาตำรวจก็เป็นหนี้รายวันเยอะแยะก็ยังช่วยภรรยาไม่ได้ ดิฉันเห็นอยากเสนอแนวทางอันหนึ่งนะคะท่านประธาน เรามีกองทุนเศรษฐกิจชุมชนซึ่งเป็นเงินของกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ประชาชนได้หยิบยืม มาใช้ ฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยน่าจะผนวกกันเรื่องนี้ได้ อย่างอำนาจเจริญเนี่ยดิฉันเนี่ยทำการประสานกับธนาคารต้องขอบคุณธนาคารสกสและออมสิน เขาให้ความเอาใจใส่ซึ่งเป็นโครงการเงินทุนหมุนเวียนแก้ปัญหาหนี้สินนอกระบบ แต่มันไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ทุกคน บางธนาคารไม่ยอมทำ อย่างจังหวัดใกล้เคียงไม่ทำให้พี่น้องประชาชนเลยทั้งที่มีช่องว่างมีโอกาส บางคนติดเครดิตบูโรเพราะค้ำประกัน อันนี้ก็กู้ไม่ได้ ซึ่งเป็นการสร้างความเดือดร้อน ให้กับทั้งครอบครัวไม่ใช่คนกู้คนเดียวนะคะ โครงการที่ดิฉันว่าเนี่ยกองทุนเศรษฐกิจชุมชนเนี่ยนะท่านประธาน ถ้าเราใช้กองทุนนี้ ทำกรณีให้ผู้มีปัญหาความเดือดร้อนในเรื่อง เงิน นอกระบบ โดยการไปลงบันทึกประจำวันไม่ใช่แจ้งความท่านประธานลงบันทึกประจำวันแล้วไปยื่นต่อศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมก็จะทำหนังสือ ไปถึงหน่วยงานธนาคารหรือ อบต.ที่เป็นผู้ดูแลกองทุนเศรษฐกิจชุมชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้แก้ปัญหาบางครั้งเงินไม่ได้มากมาย วิธีการยืมเงิน สองหมื่น บาทส่งไปเจ็ดวันยืมใหม่ก็ล้างไพ่ใหม่เสีย สองพัน ดอกเบี้ย เริ่มต้นใหม่ เสียค่าสมุดเสียค่า นายหน้าอีก มันทำให้เขามียอดเงินเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ทุกคนอยู่ข้างเคียง คนที่มาเก็บหนี้รายวันท่านประธาน เขาจะมาเก็บช่วงประมาณบ่ายสอง บางครั้งยังไม่ได้ทำอะไรเลยค้าขายไม่ได้ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจย่ำแย่บะหมี่ขึ้นราคา มันทำอะไรไม่ได้เลยบางครั้งเจอฝนตก พี่น้องไม่มีส่งก็ไปหยิบยืมข้างบ้านจนทะเลาะกันไปหมดแถวนั้นละแวกนั้น ฉะนั้นดิฉันอยากให้รัฐบาลได้เอาใจใส่ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ มันหนักกว่าเรื่องอื่นๆถ้าพี่น้อง ไม่มีเงิน ไม่มีที่จะกิน ปัญหาก็จะตามมา ดิฉัน อยากเรียนให้ท่านประธานทราบว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ดิฉันมั่นใจว่าหนี้นอกระบบต้องหมดไปเพราะว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมรายได้ให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปาก ดิฉันมั่นใจค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ